ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับกับช่องของมงคลพระเครื่องนะครับกับพระบ้านๆนะพี่นะ ในช่วงยามเย็นๆนะครับตั้งแต่บ่ายถึงเย็นลงไปนะครับ และเราก็ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับกับช่องมงคลพระเครื่องนะพี่นะ เราก็ฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็ 0861223935 นะครับหรือว่าจะเป็น ID Line นะครับก็ 0861223935 เลยนะครับ ได้เลยนะครับทั้ง2ช่องทางนะครับ2ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เราก็เปิดนะครับด้วยราคานะครับ400นะครับ ทุกรายการเลยนะพี่นะ ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะทุกรายการเลยนะครับ มาดูรายการที่1นะครับพี่นะ รายการที่1ของเรานะครับพี่ ก็จะเป็นสมเด็จนะครับพี่นะสมเด็จนะเนื้อสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อสวยๆนี่ครับวันละครั้งนะพี่ปั๊มตาวัดด้วยนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับทักได้เลยนะครับที่ พี่ๆคนไหนที่เก็บสะสมนะ นี่เลยนะครับ400นะครับราคาแบ่งปันนะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่นะ อนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะพี่นะ นี่ครับ400นะพี่นะราคาแบ่งปันนะพี่400ถ้วนครับพี่ครับ รายการที่1นะพี่นะดูรายการต่อไปนะพี่นะ รายการที่2นะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยพี่ พี่ๆท่านไหนนะสนใจนะครับทักหาได้เลยนะครับ0861223935นะพี่นะ งามๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยๆเลยเนื้อแจ่มๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ0861223935นะพี่นะทักมาได้เลยนะพี่400นะพี่ไม่แพงนะพี่นะเนื้อสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะแจ่มๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ400พี่รายการที่2นะพี่นะมาดูรายการต่อไปครับรายการต่อไปคือรายการที่3นะพี่ รายการที่3นะสมเด็จนะครับเกศทะลุซุ้มนะพี่ดูซุ้มนะครับลึกๆอย่างนี้เลยครับยุบๆย่นๆแตกลายงาอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เนื้อตุบๆตับๆเลยนะพี่ดูด้านข้างนะพี่นะดูด้านหลังเลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่400พี่ไม่แพงนะครับ400พี่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักได้เลยนะครับทักก่อนได้ก่อนโทรก่อนได้ก่อนนะพี่นะ สวยงามนะพี่นะรายการที่3นะพี่นะดูรายการต่อไปนะพี่รายการที่4นะพี่นะ รายการที่4นะครับพี่ สมเด็จนะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อตุบๆตับๆเลยพี่แตกลายงาดีจังเลยนะพี่นะ นี่พี่ดูซุ้มนะลึกๆอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ ดูด้านข้างนะพี่มวลทรงมวลสารนะครับเต็มเลยครับจัดเต็มเลยพี่ดูเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะด้านหลังนะพี่นะ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักได้เลยนะครับ0861223935นะพี่ทักก่อนได้ก่อนนะพี่นะ ทักก่อนได้ก่อนนะพี่ สวยๆเลยพี่งามๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ครับ แจ๋วๆอย่างนี้เลยพี่400ครับรายการที่4 400นะครับพี่ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะทักได้เลยพี่มาดูรายการที่5เลยนะครับ นี่รายการที่5นะพี่นะ เนื้อสวยๆนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อแน่นๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยแตกลายงานะพี่นะ แจ่มๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูด้านข้างพี่ตุ๊บๆตับๆอย่างนี้เลยพี่ยุบย่นนะพี่นะ สวยๆเลยพี่ พี่นี่สวยงามมากดูด้านหลังนะพี่นะมวลสารนะครับ นี่เลยด้านหลังนะพี่ดูด้านข้างพี่ตุ๊บๆตับๆอย่างนี้เลยพี่ ทักก่อนได้ก่อนนะพี่400นะพี่ ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะพี่นะ พี่ดูนะโอ้โหแน่นๆอย่างนี้เลยพี่ ลึกๆอย่างนี้เลยนะครับซุ้ม สวยนะพี่นะรายการนี้ครับ400นะพี่เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตมีค่าแน่นอนนะพี่นะดูรายการต่อไปนะพี่รายการที่6นะครับ รายการที่6นะพี่สวยๆเลยพี่เนื้อ นี่ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อฉ่ำๆอย่างนี้เลยพี่ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักได้เลยนะครับดูติ่งหูนะพี่สองข้างเลยพี่ติ่งหูนะสวยๆอย่างนี้เลย นะครับ ดูด้านข้างนะพี่นะ นี่เนื้อตุ๊บๆตับๆอย่างนี้เลย ด้านข้าง ดูด้านหลังนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่400พี่400ไม่แพงนะพี่นะ400ครับพี่รายการที่6นะครับเพื่อไม่การเสียเวลาพี่ไปดูรายเพื่อไม่เสียเวลานะพี่ดูรายการต่อไปนะพี่รายการที่7นะพี่นะ นี่รายการที่7นะครับเนื้อเหลืองผ่องอย่างนี้เลยพี่สมเด็จนะครับเกศทะลุซุ้มนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะแตกลายงาอย่างนี้เลยนะพี่ สภาพสวยมากนะพี่นะ เก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่ดูด้านข้างนะพี่ตุ๊บๆตับๆมวลสารแน่นๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูนี่พี่ดูด้านหลังนะพี่นะ สนใจทักเลยนะพี่โทรเลยนะครับ อย่าช้านะพี่นะ ช้ามันอาจจะหมดก่อนนะพี่นะ ดูนะครับพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่รายการที่7นะครับ400พี่เก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะพี่อนาคตมีมูลค่าแน่นอนนะพี่นะมาดูรายการต่อไปรายการที่8นะพี่นะ รายการที่8สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะพี่นะมีฐานแซมด้วยนะอันนี้ สวยๆงามๆนะพี่นะ แน่นๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ พี่ๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับ 0861223935 นะพี่นะ สวยๆงามๆอย่างนี้เลยพี่อ่ะ400นะพี่นะ400 400ไม่แพงครับราคาแบ่งปันนะพี่นะรายการที่8นะมาดูรายการต่อไปนะพี่รายการที่9นะครับ รายการที่9นะพี่นะสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะพี่นะ ลงยานะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ เก่าๆอย่างนี้เลยพี่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ 0861223935 ทักเลยครับพี่ทักได้เลยนะครับ หรือจะขอรูปเพิ่มเติมนะครับก็ 0861223935 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ นี่ครับด้านข้างสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะอ่ะรายการนี้รายการที่9นะพี่นะ ทักมาได้เลยนะพี่ เก็บสะสมนะครับหรือว่าจะไว้ค้าขายนะครับ ได้หมดเลยนะพี่นะค้าขายกันนะครับพุทธคุณดีมากนะพี่ดูรายการนี้ครับโอ้โหรายการที่10นะพี่สวยงามจริงๆครับวันนี้ มวลสารแน่นๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ มวลสารแน่นๆอย่างนี้เลย มวลสารแน่นๆเลยนะพี่นะดูด้านข้างนะพี่นะตุบๆตับๆนะพี่นะ นี่พี่ดูด้านล่างด้านหลังนะพี่นะโอ้โหตุบๆตับๆครับมา เพียบนะพี่รอยยุบรอยย่นรอยแตกนะพี่โอ้โหแน่นๆอย่างนี้เลยพี่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักได้นะครับรายการนี้ผมว่าน่าจะไปไวนะพี่นะ ทักได้เลยนะพี่นะ ผมว่าไปไวนะพี่รายการนี้ เอ้า400พี่400ไม่แพงครับราคาแบ่งปันนะครับ ราคาฉันพี่น้องนะพี่นะอ่ะมาดูกันครับรายการต่อไปรายการที่11นะพี่นะ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะพี่ สวยๆเลยพี่ดูงามๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ลึกๆอย่างนี้เลยพี่ เนื้อตุบๆตับๆเลยนะพี่นะ นี่เลยพี่ อ่ะทักก่อนได้ก่อนนะพี่400ราคาแบ่งปันนะครับราคาแบบพี่น้องเลยพี่มาดูรายการสุดท้ายรายการที่12นะพี่นะ อ่ะ สมเด็จนะพี่นะ <coughs> สวยๆเนื้อเก่าๆนะพี่ เนื้อเก่าๆนะพี่นะ เก่าๆอย่างนี้เลยพี่ รายการนี้นะครับ400เหมือนกันนะครับทุกรายการเลยนะพี่นะ สนใจรายการไหนทักได้เลยนะพี่ 0861223935 นะครับ อ่ะ รายการสุดท้ายรายการที่12นะครับจบลงนะพี่นะ วันนี้เราก็มีทั้งหมด12รายการนะครับเราก็ขอนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม มาดูนะครับช่องของเรานะครับก็ขอฝากนะครับช่องของมงคลพระเครื่องนะพี่นะ พระบ้านๆนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีครับผม